บุญใหญ่ในวันวิสาขบูชาผมโปรยุงนะครับจะเดินทางไปเป็นสะพานบุญร่วมช่วยสร้างกุฏิสงฆ์ถวายหลวงปู่พระมหาศิลาที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับโดยในวันวิสาขะที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับเป็นวันฤกษ์มหามงคลซึ่งในวันนั้นนะครับที่ธรรมอุทยานจะมีการจัดพิธีพลีมวลสารศักดิ์สิทธิ์กับตำนานเสือนอนกินซึ่งเขาล่ำลือกันว่านะครับพระผงเสือนอนกินนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณอำนาจบารมีและมีพุทธคุณโชคลาภนะครับเรียกว่าเป็นมหาโภคทรัพย์ตรงกับคำมงคลที่เรียกว่าเสือนอนกินนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ผมได้นำพระพุทธรูปปางนาคปกไปขอเมตตาให้หลวงปู่พระมหาศิลาท่านเบิกเนตรให้ที่ธรรมอุทยานทางผู้สร้างพระผงเสือนอนกินก็ได้นำตัวอย่างของพระผงวัตถุมงคลในตำนานนี้มาร่วมเสกในพิธีด้วยผมจึงได้เห็นพิมพ์ตัวอย่างของเสือนอนกินนี้ในครั้งแรกซึ่งบอกเลยนะครับว่างดงามและเข้มขลังมากๆและที่สำคัญในวันนั้นหลวงปู่พระมหาศิลาท่านเมตตาได้มอบมวลสารเป็นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งโนนสาวเอให้แก่ผู้สร้างวัตถุมงคลนำไปเพื่อพลีมวลสารสร้างเป็นพระผงศักดิ์สิทธิ์เสือนอนกินในรุ่นนี้อีกด้วยครับและสุดท้ายนี้นะครับผมจะไปร่วมเป็นสะพานบุญในการถ่ายทอดสดพิธีพลีมวลสารศักดิ์สิทธิ์เสือนอนกินในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลาตั้งแต่เวลา เก้าโมงเป็นต้นไปยังไงนะครับฝากเชิญชวนพี่น้องนะครับใครที่อยากไปร่วมบุญในวันวิสาขบูชานี้ไปเจอกับผมได้ที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ใครบุญสัมพันธ์ก็ขอให้เป็นเสือนอนกินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะครับสาธุ